เอาน้ำตกหมูด้วย เจ๊ติ๊ก โอ้ถือถ้วยเป็นขอทานเลยเนาะ <laughs> มีตังค์ด้วย <laughs> พี่ยาวทำบุญน้ำทานน้ำตกหมูสักถ้วยดิ <laughs> เนี่ยทำบุญน้ำทานน้ำตกหมูสักถ้วยเนี่ย <laughs> ดีฝนไม่ตกวันนี้เนาะ อากาศกำลังดีเลย คนนั้นนะกลับมาทำงานข้ามไว้จะขอเบอร์แกแหละไม่มีเบอร์ยาวด้วยไม่จะโทรสั่งกับข้าว ไม่มีเบอร์แกเลย ฮะ เออ ได้ข่าวนะกูนอนนอกบ้านอีกแล้ว <laughs> ทดสอบทดสอบเลือด <laughs>
เอาอะไรคะ
น้ำตกหมูจ้ะ ถามใครวะ <laughs> ต้องถามฉันเปล่า อ๋อ โอ้มือไม่ว่างเลยอะเนาะโอ้ยน่ากินวะ โอ้มือไม่ว่างเลยอะเนาะ ไม่ได้แล้วสดครับถ่ายนี่เลยครับนี่เราซื้อน้ำตกหมู <laughs> กลัวเขาไม่ขายให้เอาตังค์มาด้วยเลยถ้วยมาพร้อม <laughs> ได้กินข้าวพี่ อ๋อครับครับ อ่ารอต่อ